และก็ที่สำคัญที่สุดครับคุณครูครับน้องๆครับโทรศัพท์มือถือ กระเป๋าสตางค์ของมีค่าต่างๆนะครับเก็บไว้อยู่กับตัวให้ดีป้องกันเรื่องนั้นด้วยนะครับและท่านสมาชิกสภาผู้แทนทุกท่านนะครับและท่านผู้อำนวยการโรงเรียนทุกๆโรงเรียนด้วยที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับลูกหลานของเรานะครับสู่อนาคตที่ดี โอเคครับนักกีฬาทุกท่านนะครับเราถือว่าเป็นสปิริตนะครับเจ้าหน้าที่เราคงไม่เช็คนะครับว่าท่านอายุถึงไม่ถึงนะครับเพราะดูแล้วต่อให้อายุถึงแต่ร่างกายท่านไม่พร้อมแล้วก็ไม่ไหวเหมือนกัน <laughs> เรามาร่วมด้วยช่วยกัน ถ้าไม่ไหวยกมือกันนะครับน้องๆสยามนนท์รออยู่ ขอบคุณอย่างสูงนะครับเจ้าที่จากสยามนนท์มูลที่นะครับที่วันนี้ส่งน้องๆมาดูแลในเรื่องของการรักษาพยาบาลและก็ขอบคุณกองสาธารณสุขนะครับขององค์การบริหารส่วนจังหวัดด้วยท่านผู้อำนวยการรององค์การบริหารส่วนจังหวัดให้ความสำคัญในเรื่องของการศึกษาและการกีฬาไปแล้วครับอำเภอเมืองมาแล้วครับตอนนี้เราเก็บไปเรื่อยแล้วอัศจรรย์ของท่านนะครับเก็บไปเรื่อยๆอ้าวอย่างนี้ใจน้อยนี่ครับโอ้เก็บแล้วส่วนก็เราไปเก็บนะครับยังไงฝากท่านผู้อำนวยการและน้องๆโรงเรียนทุกอำเภอที่อยู่ด้านหลังนะครับก็เก็บขยะให้เรียบร้อยนะครับจะได้ไม่ต้องเป็นหน้าที่หนักของน้องๆจากอบจที่ต้องทำหน้าที่ตอนนี้ครับอำเภอเมืองไปแล้วครับอำเภอเมืองวิ่งรอดไปแล้วครับหันไปดูข้างหลังอ้าวโหเอาครับยังตามมาครับตอนนี้200 เมตรนะครับ เอาตายแล้วเจ๊ไม่มีใครดูแลเลยไอ้น้องหยุดดูแลป้ากูด้วย เดี๋ยวป้ากูเป็นลมไม่มีใครช่วย <laughs> ดูไม่ดูแลเลยที่เป็นสาวๆเราดูแลกันใจอย่างนี้ไม่ดูแลเลยเอ้าประคองกันมาประคองกันมาหนุ่มๆอะไรแกพ้นโค้งนั้นก็ต้องหิ้วแล้วเดินแล้วเดินแล้ว สบายใจครับอำเภออื่นสบายใจนะครับถ้าอำเภอเมืองเป็นอย่างนี้ครับรับรองอันดับมาที่เยอะ นะแล้วพักพวกไปดูเลย ไอ้สีส้มก็ถือว่าเป็นการร่วมกิจกรรมกันนะครับ น้องๆสยามนนท์ครับขอรถเข็นอันนึงครับเราจะเข็นเธอเข้าเส้นชัย
สาน้องเก้าอยู่ไหนครับ ถ้าได้ยินเสียงครูแล้วขอเสียงส่งมาให้ครูฟังหน่อย เตรียมอุดมศึกษาน้องเก้าครับ เอาละครับได้ยินนะครับต่อไปโรงเรียนศรีบุญญานนท์ครับศรีบุญญานนท์ ศรีบุญญานนท์ไปที่กองเชียร์ของ แต่ละโรงเรียนที่ท่านนั่งดูแลอยู่นะครับ ทีนี้คณะกรรมการก็เปิดโอกาสให้พวกเราได้แสดงศักยภาพ เต็มที่นะครับก็กำหนดไว้ให้ไม่เกิน10 นาที เรามีอะไรเด็ดๆทีเด็ดก็แสดงมาเลย พร้อมนะครับพร้อมไหมครับ พร้อมนะครับ ทุกโรงเรียนนะครับเตรียมตัวพร้อมว่าว